ปังนะคะใครเข้ามาตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะตอนนี้คุณกำลังชมรายการไลฟ์สดนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเพจของคู่รักนักบุญอาจารย์ชัดอาจารย์เคค่ะซึ่งเป็นเพจจริงของเรานะที่รักนะคะตอนนี้เรามีเพจที่ประชาสัมพันธ์กันไว้ทั้งหมดอยู่ที่
ครับผม สี่เพจ
สี่เพจด้วยกันนะคะเพจของเรานะคะเป็นเพจการให้ตัวเลขฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งวันนี้อีกก็เหมือนกันใครที่ถูกใจในเรื่องของตัวเลขเดี๋ยวเราจะนะคะ
เอาโหอาจารย์
ประชาสัมพันธ์
เอาง่ายๆเลยกันเลขเลขแรกประเดิมประเดิมเลิกประเดิมชัยกันที่เลขห้าใช่ไหม
จ้ะ
เลขห้าหรือเลขอะไร
เลขห้าจ้ะอาจารย์
อาจารย์ว่าเลขอะไร
เลขห้าค่ะ
เลขห้านะอ่ะกดกระดิ่งเรียกทรัพย์หน่อยครับห้าเรียกทรัพย์หน่อย อ่ะแฟนเพจครับใครเข้ามาแล้วร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันเป็นสะพานบุญใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้นะครับเรามีโชคหมู่ร่วมกันใครกดไลค์ใครกดแชร์อาจารย์ชัดขออนุโมทนาสาธุบุญให้ท่านมีโชคมีชัยโชคดีดวงดีไปด้วยกันถูกสามตัวตรงๆไปด้วยกันนะครับนะโอ้โหเลขแรกสวยมากเลยอาจารย์
ต้องบอกก่อนว่าเพจของเราเนี่ยเลขทูปตั้งแต่ สิบเก้า มีนาจนถึงปัจจุบันนะนะมีไม่เข้างวดเดียวเท่านั้นนะตั้งแต่ สิบเก้า
โอ้โห
มีนาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
แต่เลขสวยมากเลยนะอาจารย์นะ
อ่าเลขแรกมาก็โดนใจ
ขึ้นเลขแรกเลขห้าเลขสวยเลยนะครับ
เลขแรกมาก็โดนใจเพราะว่าที่สูตรคำนวณของหนูก็เหมือนกันค่ะอาจารย์สูตรคำนวณของหนูเนี่ย
ครับ
มีสี่กับห้าที่เป็นเด่นค่ะอาจารย์นะคะ
มีสี่ห้าที่เป็นเด่นใช่ไหม่โอ้โห
ใช นะคะ เรียกได้ว่าห้ามาก็สวยเลยทีเดียวนะคะ
เอ้าแต่อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า
ห้ามาก็สวยเลยทีเดียว
ห้าห้าอาจารย์มานี่คือเข้าเข้าแบบว่ายังไง
ก็เรียกว่า
เข้าในสูตรเลย
เขาขอว่าใช่ค่ะเข้าสูตรเราเหมือนเข้าสูตรอาจารย์เคเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูมารุ้นกันนะคะเพราะว่าในสูตรของอาจารย์เค
โอ้
ห้า สี่กับห้ามานะคะ
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาดูในสูตรกันว่าเอ๊ะ อะไรมานะตอนนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะ
รับขวัญก่อน รับขวัญแฟนเพจนะครับแรกเริ่มประเดิมชัยรับขวัญแฟนเพจครับเริ่มที่ห้ากันก่อนเลยนะครับรับประกันได้ว่าวันนี้ใครที่ดูไลฟ์สดเราเนี่ยนะครับ
จ้ะ
แบบ ได้ของได้ของดีได้ของเด็ดได้เลขดีได้เลขเด็ดแน่นอนอ่ะ
ค่ะ
ในขณะนี้ครับแฟนเพจที่กำลังดูอยู่นะครับเลขธูปของเรานะครับเลขที่สองกำลังมา
ชุดสองตัวใครยังไม่ได้เมื่องวดที่แล้วชุดสองตัวเข้าชุดที่สามนะ ชุดสองตัวอาจารย์เคก็เข้านะเลขสูตรอะค่ะสูตรสองตัวก็เข้าชุดที่สามนะจริงจ้า นะคะ ไหน ใครเคยได้โชคจากอาจารย์เคบ้างไหนแฟนเพจแฟนขาประจำขอถามหน่อยค่ะเดี๋ยวให้แฟนใหม่ดูในใต้คอมเมนต์นะคะใครเคยได้โชคจากอาจารย์เคและเลขธูปของอาจารย์เคปังจริงหรือไม่จริงแฟนเพจการันตีให้หน่อยค่ะนะคะนี่แฟนเพจใหม่ๆอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่อาจารย์เคจับให้ด้วยนะจับคู่สองจับคู่สามให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะว่าแฟนเพจหลายๆท่านเนี่ย ถ้าเป็นแฟนเก่าเนี่ยแฟนประจำเนี่ยเขาก็ขาประจำเนี่ยเขาจะรู้ว่าต้องต้องต้องขยงยังไงบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนใหม่หรือว่าขาใหม่เนี่ยนะคะบางครั้งก็บอกอาจารย์หนูจับไม่ค่อยเป็นเลยนะคะบางคนก็จับตัวเลขอะจับแนวทางนะไม่ค่อยเป็นอาจารย์แค่ก็จะจับให้เรียบร้อยนะที่รักนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ชัดขอพิมพ์สามตัวแดงไว้รอแป๊บหนึ่ง
นะคะ นะมีคนบอกขาเก่าขาเก่า
อ่า เป็นเลขที่อ่าเป็นเลข ที่เขาเรียกว่าเป็นเลขที่ห้องเลขที่ห้องสำหรับที่อาจารย์ชัดไปเปิดทำออฟฟิศแอดมินนะครับก็
จ้ะ
วันนี้มาให้สามตัวแดงเลขนี้กันนะครับอาจารย์ชัดก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับนะซื้อหกนะซื้อขับขับไปไปมามาหกหกเที่ยวนะครับอาจารย์ชัดไปไปมามาหกเที่ยวเนี่ยนะครับซื้อไว้อย่างละใบใบละร้อยหกเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เนี่ยใบละร้อยหกเที่ยวไปไปมามาเนี่ยซื้อไว้เรียบร้อยแล้วขึ้นขึ้นลงลง
ซื้อยังไงไปไปมามานะอาจารย์
เอ้า ก็ขึ้นขึ้นลงลงแวะปั๊มได้หกปั๊มเนี่ยนะแวะปั๊มได้หกปั๊มเนี่ยแบบไปกรุงเทพกับ กับเอ่อไปกรุงเทพไอ้โทษทีจากกรุงเทพไปธุระแล้วก็กลับมาเนี่ยเพราะว่าไปไปแบบว่าไปอยู่ไปอยู่เลยไม่ได้ไปค้างนานๆไม่ได้เราก็อาศัยว่าขับรถไปขับรถกลับขับรถไปขับรถกลับอย่างเงี้ยอาจารย์
จ้ะ
ก็ไปไปสามครั้งแล้วได้หกเที่ยวอ่ะหกเที่ยวไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เราซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เราได้มาหกใบเรียบร้อยแล้วนะได้มาหกใบเรียบร้อยนะได้มาห้าห้าหกใบห้าหกหกใบเรียบร้อยนะ
จ้ะนะ
อืม
สำหรับใครที่อยากได้เลข
ห้าหนึ่งสองสุดปังครับ
สามตัวแดง
ห้าหนึ่งสองสุดปังอ่ะแฟนเพจพิมพ์หน่อยห้าหนึ่งสองสุดปัง
ห้าหนึ่งสองสุดปัง
อ่ะห้าหนึ่งสองสุดปัง อาจารย์ขา
อาจารย์
ขอตัดไปที่อาจารย์นะคะ
จ้ะได้นะคะพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยค่ะพรุ่งนี้เหลือเลขทูบอีกแท่งหนึ่งนะห้าหนึ่งสองสุดปังเดี๋ยวจะปล่อยเลขทูบนะคะนะที่รักเดี๋ยวอาจารย์เคขออนุญาตค่ะสำหรับหลายคนหลายท่านที่รอของงวดต่อไปแล้วอยากได้เลขทูบก่อน อาจารย์แค่จะปล่อย ซี เอฟ สินค้าแค่ห้าชิ้น แค่ห้าอย่างเท่านั้นใคร ซี เอฟ อะไรก็ได้นะเอาห้าอย่างก่อนนะคะที่รักคะนะฮะเริ่มนะเริ่มนะคะสำหรับใครที่ วันที่สิบหกตุลาใช่ไหมของกลางเดือนตุลาใครอยากได้ของกลางเดือนตุลาอาจารย์แค่จะปล่อย
ครับ
ซี เอฟ สินค้าตั้งแต่วันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งและสองเท่านั้นที่อาจารย์แค่จะปล่อยเลขธูปไปแล้วก็ใส่ใส่เลขธูปไป จุดธูปก่อนแล้วก็ใส่เลขธูปไปนะคะของกลางเดือนตุลานะคะใครอยากได้ ซี เอฟ สินค้าเลยเดี๋ยวเลขนอนมาจะมาเลยค่ะใครอยากได้ ซี เอฟ สินค้าได้เลยนะคะอาจารย์แค่จะปล่อยห้า
นะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทันไหมอ่ะ
ทำไมมาเหมือนเลขอาจารย์ชัดเลยอ่ะ
เหมือนไหม
มาใกล้กันยังไง
แต่อันนี้ฝันจริงๆฝันจริงๆ
อะไรอีกอะไรอีกตัวหนึ่ง
เหมือนไหม อันนี้ฝันจริงๆตีแล้วได้อย่างนี้จริงๆ
อ่ะสองตัวกลางนะเหมือนอาจารย์ชัดละกัน
จริงปะนะ
แต่มันเลขทูบเลขทูบหน้านั่นเลย ขึ้นถูกใช่ไหมอาจารย์ชัดขึ้นถูก
ขึ้นถูกค่ะ พี่ๆเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมคะ เลขนอนมาอาจารย์เคค่ะ เลขนอนมาค่ะที่รักค่ะ พี่ๆเห็นเลขนอนมาไหมอยู่ตรงนี้นะ เลขฝันเขาไม่ให้อาจารย์แฟนเพจเขาไม่ให้อาจารย์พูดค่ะนะคะ นะ แฟนเพจเขาไม่ให้อาจารย์เคพูดเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหม ตรงนี้นะที่รักนะ ตรงนี้นะ มีสบู่ไหมมีจ้ะอาจารย์ชัดปล่อยสบู่ได้ไหมเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะนะคะบวก สามพัน บวก สองพัน ซี เอฟ สินค้าก็ปล่อยแล้วก็ตัดเงินทำบุญนะคะตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ นะคะแล้วพรุ่งนี้ของอาจารย์ชัดอีก สองพัน ก็น่าจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ พรุ่งนี้มีเงินทำบุญ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะที่รักค่ะส่วนจะทำที่ไหนบ้างเดี๋ยวอาจารย์เคจะโอนแล้วก็ขึ้นสลิปโชว์หน้าจอตอนไลฟ์สดเลยนะคะนะคะวันนี้นะคะรอที่รอธูปแท่งที่สองในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะใครที่อยากได้เลขธูปก่อนนะ ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ได้ในวันพรุ่งนี้และอาจารย์เคจะนะคะ แถมเลขธูปแบบนี้จริงๆเลขธูปแท่งนี้ถูกจุดเมื่อวันที่สิบแปดส่งไปให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะนะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เรามาเปิดยืนยันให้นะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่จุดก่อนเนี่ยเราจะเราจะจุดให้ลุ้นกันในวันที่ก่อนลอตเตอรี่ออกสองสองวันนะคะนะ
แต่อันนี้เราได้จุดไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดเรียบร้อยแล้ว
อ่า พี่สงกรานต์หาไม่เจอแน่แล้วจุดไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดและแถมแถมจุดแล้วแถมเอกสารไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันในแท่งที่สองค่ะนะวันนี้ฟังอาจารย์ชัดนะคะใครที่ดวงไม่ค่อยดีดวงตกดูเลขเดียวกันแต่ว่าหนูไม่ได้ซื้อลองสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้ไหว้พระนั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ามาใช้กับอาจารย์ชัดดูแล้วคุณจะรู้ว่านะคะ คุณต้นปาล์มเขาบอกเลขบริจาคก็แม่นมากใช่ค่ะพอเลขบริจาคเดี๋ยวที่รักของอาจารย์แค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแต่ว่าแอดมินที่เนี่ยนะเขาจะรวมกันมาเขาจะรวมกันมาคนละร้อยสองร้อยคนละห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดห้าสิบเก้าบาทอย่างนี้ก็มีคนละห้าบาทสิบบาทเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูเลขลงท้ายกัน ก็แม่นเหมือนกันนะเพราะเลขทำบุญไงส่วนไหลเลขทำบุญก็มันจะเป็นเลขอะไรที่แบบ มันจะเป็นเลขที่ปังอะเนาะที่รักเนาะนะ นะ อ้าวมาจ้ะ เดี๋ยวเจอกับอาจารย์ชัดได้เลยค่ะนะคะอาจารย์ชัดจะได้พาพี่ๆนั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ามาใช้ค่ะนะและพบกับอาจารย์เคธูปแท่งที่สองและจะไขว้เลขธูปให้ด้วยทั้งสามตัวและสองตัวท้ายลอตเตอรี่ให้นะคะวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ซี เอฟ สินค้าวันนี้โอนเงินแล้วเรียบร้อยพี่ๆอย่าตกใจนะยังไม่ส่งเลยจนกว่าอาจารย์เคจะจุดธูปเรียบร้อยแล้วอาจารย์เคจะต้องขอเวลาหลังจากจุดธูปอีกสองวันเพื่อถ่ายเอกสาร แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเขาใส่ไปในกล่องและถึงจะส่งสินค้าให้พี่ๆนะคะ
งวดนี้เราจะพยายามส่งช้าลงไปอีกนิดนึงประมาณสัก
ค่ะ
สามสี่ วัน นะครับหลังจากวันหวยออกแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เพื่อให้เลขธูปเราอะไปถึงแฟนเพจในระยะเวลาที่พอพอเหมาะพอสมควร
คิดว่ารอบเนี้ย แอดมินตอบพอเพราะแอดมินมีเยอะมากนะคะทำรับแอดมินมาเพิ่ม สี่ห้าเท่าของของเดิมมานะคะก็จะทำให้พี่ๆเนี่ยเราจะไม่เสียโอกาสในการที่อะไรโดนล็อกอะไรโดนบล็อกอีกแล้วค่ะพี่จ๋านะคะจะไม่มีการ
อาจารย์แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว
กันกันอ่ากันจะไม่มีการกันกันเหนียวด้วยการส่งไปในไลน์ไม่มีแล้วนะคะพี่จ๋านะคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยคิดว่าถ้าหลุดก็คงจะเป็นไปปลายไปปลายงวดนะคะนะไม่หลุดเร็วเหมือนสองงวดที่ผ่านมานี้สองงวดที่ผ่านมานี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะแต่ว่างวดก้อนหน้านี้ก็ซื้อได้ด้วยค่ะเก้าห้าสามนะเก้าสามห้านะห้าสามสามห้านะ เข้าอยู่งวดนี้ก็ขอให้เข้านะคะ